ลูกเขยมังกรบทที่ 733 ระบายความเกลียด เมื่อได้ยินคำพูดที่ไม่พอใจของหงยีใบหน้าของเฉินเฟิงก็เยือกเย็นใจสั่นไหวหงยีไม่มีใจที่จะเป็นจอมยุทธอีกต่อไปแล้ว ในตอนนี้น่าสมเพชมากจนตั้งความหวังไว้กับคำพูดไม่กี่คำ ก่อนที่คำพูดจะลดลงเขาก็เคลื่อนไหวอีกครั้งเดินไปหาหงยี อะไรนะ หงยีกำลังสั่นสะท้านกับรัศมีของเฉินเฟิงเขาคิดไม่ถึงว่าเฉินเฟิงจะดูถูกเขามากขนาดนี้ แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าเฉินเฟิงไม่ได้หลอกเขา ตั้งแต่เริ่มแข่งขันทั้งสองก็ไล่เลี่ยกัน แต่ในช่วงหลังเขากลับเผยให้เห็นถึงความพ่ายแพ้ ถ้าเฉินเฟิงซ่อนพลังไว้จริงๆงั้นตั้งแต่เริ่มแรกเอาชนะเขาทันทีเลย จะเหมาะสมกว่านี้ไหม หงยีไม่คิดว่าเฉินเฟิงจะออมมือ พวกเขาสองคนมีเพียงคนหนึ่งที่จะมีชีวิตรอดไปได้ ดังนั้นเมื่อคิดถึงเรื่องนี้สักพักก็แน่ใจได้ว่าคำพูดของเฉินเฟิงไม่ได้โกหก แท้จริงแล้วเขาอยู่ในระดับหัวจิ้งชั้นต้น อยู่ในหัวจิ้งชั้นต้นก็สามารถฆ่าผู้แข็งแกร่งหัวจิ้งชั้นกลางได้ ถ้ารอเขาอยู่ถึงชั้นกลางจะกลายเป็นน่ากลัวแบบไหนกันถึงตอนนั้นฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาหรือไม่ ในหมู่จอมยุทธที่ดูการแข่งขันในเวลาเดียวกันวิลเลียมและอาเธอร์ก็มีความคิดหนึ่งโผล่ขึ้นมาในใจ ผู้คนในสนามต่างสงบลงไปชั่วขณะในขณะนั้นทุกคนก็เงียบขรึมจ้องมองไปที่เฉินเฟิงอย่างตั้งใจ เฉินเฟิงเดินไปหาหงยีด้วยก้าวที่มั่นคงและแข็งแกร่ง เห็นได้ว่าในสายตาของหงยีตื่นตระหนกตกใจกลัวทุกย่างก้าวที่เฉินเฟิงก้าวไปก็เหมือนกับเหยียบหัวใจของเขาเฉินเฟิงเป็นยมทูตธรรมดาที่เดินออกมาจากในนรก วิธีการหายใจที่ลึกลับของเฉินเฟิงรวมกับการย่างก้าวทำให้ทั้งย่างก้าวเต็มไปด้วยพลังที่แตกต่าง หงยีถอยหลังไปอย่างไม่ตั้งใจเกือบที่เฉินเฟิงจะก้าวเดินออกไปหนึ่งก้าวเขาก็ถอยหลังไปหนึ่งก้าวคนหนึ่งก้าวเข้ามาอีกคนก้าวถอยหลัง ในตอนนี้หงยีไม่ได้เหิมเกริมและบ้าคลั่งเหมือนก่อนเริ่มการแข่งขัน เหลือเพียงความตื่นตระหนกตกใจไม่มีที่สิ้นสุด แต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เป็นผู้แข็งแกร่งในหัวจิ้งชั้นกลาง หลังจากที่จิตใจว้าวุ่นก็รีบปรับอารมณ์ทันที เมื่อตอนเฉินเฟิงอยู่ห่างจากเขาไม่ถึง19 หงยีก็เคลื่อนไหวเขาจับฝ่ามือเป็นกรงเล็บและเดินไปที่ตรงหน้าของเฉินเฟิง ใช้กลยุทธ์ยอดเยี่ยมเมื่อกี้นี้ วิชามังกรและเสือรวมตัว ในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานนี้เขาต้องการที่จะเดิมพัน เพียงแต่ในขณะนี้เขาไม่มีพลังที่จุดสูงสุดอีกต่อไป พลังของท่าวิชามังกรและเสือรวมตัวนี้อ่อนลงไปกว่าครึ่ง และหลังจากที่เพิ่งต่อสู้อารมณ์ของเขาก็หวั่นไหวในขณะนี้มันเป็นเพียงการโจมตีกลับครั้งสุดท้าย เมื่อเผชิญหน้ากับท่าวิชามังกรและเสือรวมตัว เฉินเฟิงไม่ได้ยืนกรานรับมือกับท่านี้เช่นเดียวกับตอนเริ่มแข่งขัน แต่ขยับร่างกายแล้วหลบจากท่วงท่านี้จากนั้นเฉินเฟิงกำกำปั้นด้วยมือข้างเดียวและพุ่งตรงไปที่หงยีราวกับฟ้าผ่า ความแข็งแกร่งของหงยีลดลงอย่างมาก เมื่อเผชิญกับการโจมตีกลับของเฉินเฟิงเขาไม่มีพลังที่จะตอบโต้กลับ ในขณะนี้กลับปล่อยให้หมัดเหล็กของเฉินเฟิงพุ่งเข้ามา แกรกดังขึ้นมากระดูกที่แขนก็หัก เฉินเฟิงไม่ได้ยั้งมือแล้วมืออีกข้างก็จับงอเป็นกรงเล็บครึ่งหนึ่ง จับแขนของหงยีและดึงมันอย่างรุนแรง สูญเสียที่พยุงกระดูกแขนก็ขาดออกทันที อาร์ค หงยีส่งเสียงกรีดร้องราวกับหมูที่ถูกเชือด ความเจ็บปวดแบบนี้เกือบทำให้เขาเป็นลมหมดสติไป แต่ความปรารถนาที่จะอยู่รอดทำให้เขาตอบโต้โดยไม่รู้ตัว ใช้มืออีกข้างกำหมัดแน่นและมุ่งตรงไปที่หัวของเฉินเฟิง อย่ามองว่าอานุภาพการต่อสู้ของหงยีลดลงในตอนนี้ หากหมัดนี้โดนหัวของเฉินเฟิงมันคงสามารถทำให้หัวของเฉินเฟิงแตกได้ เพียงแต่มันเรื่องสมมุติฐานในช่วงรุ่งเรืองของเขาก็ทำร้ายเฉินเฟิงไม่ได้แม้แต่ปลายผมตอนนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึง เมื่อเห็นหมัดของหงยีพุ่งเข้ามา เฉินเฟิงก็ไม่รีบร้อนเหมือนเมื่อกี้นี้ ใช้มือข้างเดียวกำกำปั้นต่อยแขนซ้ายของเขาให้แตก จากนั้นดึงอีกครั้งแล้วหักแขนอีกข้างในลักษณะเดียวกัน อาหงยีกรีดร้องครั้งแล้วครั้งเล่า เขายังดึงสติกลับคืนจากความเจ็บปวดที่แขนหักเมื่อกี้ไม่ได้ ในตอนนี้มืออีกข้างของเขาถูกหักออกอีกครั้ง ความเจ็บปวดนี้ทำให้เขาแทบคลั่ง เพียงแต่เสียงกรีดร้องของเขาเพิ่งดังออกมาก็ถูกเฉินเฟิงขัดจังหวะทันที เฉินเฟิงเตะไปที่เข่าของหงยีด้วยแรงที่ทรงพลังหลังที่ร่างกายของหงยีสูญเสียการทรงตัว คุกเข่าลงครึ่งหนึ่งในขณะนี้การแสดงออกของเขาเจ็บปวดจนไม่สามารถตะโกนออกมา ความเจ็บปวดแบบนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาได้รับ และก็เป็นครั้งสุดท้าย เมื่อหงยีคุกเข่าลงบนพื้นเฉินเฟิงก็ไม่ปล่อยเขาไว้แต่กลับดึงแขนเสื้อขึ้นแล้วทุบตีหลังของหงยีอย่างรุนแรง คุกเข่าทั้งสองข้างลงพื้นด้วยความเจ็บ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับทุกคนไม่เห็นได้ชัดเจน การกระทำทั้งหมดของเฉินเฟิงเกือบจะเสร็จสิ้นภายในพริบตาเดียว และผู้คนก็เห็นหงยีคุกเข่าอยู่บนพื้น เกิดอะไรขึ้นเหรอ พวกคุณเห็นชัดไหม ไม่รู้นะเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้น ความเร็วของเฉินเฟิงเร็วเกินไปพวกเรามองไม่ออก นี่เฉินเฟิงกำลังจะทำอะไร ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายและส่วนใหญ่ก็อุทานกับความรวดเร็วของเฉินเฟิงที่เร็วเกินไป แต่พวกเขายังไม่เข้าใจว่าเฉินเฟิงทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไร ตอนนั้นศิษย์พี่เย่หนานเทียนของฉันถูกผู้ที่เรียกว่าผู้แข็งแกร่งรุมโจมตี อาจารย์หงเทียนป้าของนายก็อยู่ในนั้นเช่นกัน ในที่สุดก็ทำให้ศิษย์พี่ของฉันพิการ วันนี้แกก็รับชดใช้โทษแทนอาจารย์ของแกให้กับศิษย์พี่ของฉันซะ ทันทีที่เสียงของเฉินเฟิงลดลงเขาพุ่งตรงไปที่ด้านข้างของหงยี่กดทับศีรษะกระแทกลงกับพื้น เพียงแต่เฉินเฟิงไม่ได้ควบคุมพละกำลัง ก้มลงไปทั้งหัวใบหน้าของหงยี่ได้รับบาดเจ็บทันที และเลือดไหล กึก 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 เฉินเฟิงกดศีรษะของหงยี่เคาะลงกับพื้น3 ครั้ง ในขณะนี้ใบหน้าหงยี่เปลี่ยนไปและเลือดได้ปกคลุมใบหน้าของเขา ไอ้สารเลวแก แกฆ่าฉันเถอะ หงยี่กัดฟันอย่างขมขื่นเขาไม่เคยโดนดูถูกแบบนี้มาก่อนเลย ในขณะนี้ใจก็ร้องเรียกขอตาย แขนทั้งสองข้างของหงยี่หักแล้วแม้แต่ขาก็หักตลอดชาตินี้ก็กลายเป็นคนไม่เอาไหนที่ไม่สามารถฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ได้ เมื่อได้ยินเสียงร้องขอความตายของหงยี่ เฉินเฟิงก็เพิกเฉยแต่หันหลังออกจากเวทีแล้วเดินไปที่ห้องรับรอง ฉันไว้ชีวิตแกฉันจะทำให้แกตายทั้งเป็น เฉินเฟิงไม่หันกลับมามอง ฆ่าฉันฆ่าฉันซิ เมื่อเห็นเฉินเฟิงหันหลังออกไปหงยี่ตะโกนอย่างปวดใจในใจเขารู้ดีว่าตลอดชาตินี้พิการแล้ว แทนที่จะมีชีวิตอยู่แบบนี้สู้ตายไปเสียยังดีกว่าเพียงแต่เฉินเฟิงไม่ได้ฆ่าเขา ในขณะนี้เขาเป็นเพียงคนเดียวที่นอนอยู่บนพื้นบนเวที เหมือนสุนัขพิการและอับอายเป็นมาก เยี่ยม เฉินเฟิงเยี่ยมมาก หลังจากเงียบไปชั่วครู่เสียงตะโกนดังกึกก้องของผู้ชมในสนามก็ดังขึ้นอีกครั้ง การต่อสู้ในวันนี้ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก และทุกคนก็เรียกได้ว่าได้เห็นเป็นบุญตา โคตรแม่งระบายความเกลียดชังได้มากเกินไปแล้ว ขณะนี้อารมณ์ของจียุ่นเกินคำบรรยาย ลุกขึ้นยืนอย่างตื่นเต้นอีกครั้ง ตะโกนเสียงระบายอารมณ์ในใจ และเทียนอิงลุกขึ้นจากที่นั่งอารมณ์ของเขาก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน ตื่นเต้นแต่ในเวลาเดียวกันก็ภูมิใจมาก เพราะเฉินเฟิงเป็นคนจีนและเป็นเพื่อนของพวกเขา เฉินเฟิงสมควรกับที่เป็นเฉินเฟิงมีเพียงเฉินเฟิงเท่านั้นที่มีความแข็งแกร่งเช่นนี้ ก็ใช่ตอนนี้ดูเหมือนนะว่าความแข็งแกร่งของเฉินเฟิงจะแข็งแกร่งกว่าข่าวลือมาก ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 734 ผู้นำคนแรกของรุ่นน้อง